I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์ชัดเจนไร้พูลิซิชแผนเสริมตลาดปี สองพันยี่สิบสอง สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับจะไม่กระโดดลงไปแย่งซื้อคริสเตียนพูลิซิชปีกของเชลซีในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง แม้ทีมจะเสียซาดิโอมาเน่ออกไปให้กับไบเยิร์นมิวนิก รายงานจาก ซี บี เอส Sport นะครับรายงานมาว่าหงส์แดงตกเป็นข่าวแสดงความสนใจกัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เปรยว่าไร้ความสุขในใต้ชายคาสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะโดนเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลจำกัดโอกาสลงสนามนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปจึงจับตาสถานการณ์ของดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นพิเศษเพราะคุณสมบัติตรงกับฟุตบอลแบบ Gegenpressing ที่พละกำลังเหลือเฟือทัศนคติเล่นเพื่อทีมเลี้ยงกินตัวได้ดีวิ่งเร็วและมีกลิ่นลูกหนังนะครับบวกกับโควต้าในแดนหน้าที่ว่างลงถึงสองตำแหน่งทั้งมาเน่ไปบาเยิร์นมิวนิกและดิว็อกโอริกี้หมดสัญญาสู่เอซีมิลาน ชื่อของคริสเตียนพูลิซิชนะครับจึงถูกโยงเข้าสู่แอนฟิลด์อย่างหนัก แต่ล่าสุดนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดของนักเตะและแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปการันตีว่าลิเวอร์พูลไม่เอาคริสเตียนพูลิซิชแน่นอนแล้วเนื่องจากการปิดดีลของเดวินนูเยสสนนราคาที่แพงที่สุดของสโมสร แปดสิบห้า ล้านปอนด์ไปแล้วอีกทั้งขุมกำลังในแดนหน้าปัจจุบันก็เพียงพอกับการรับมือในศึกรอบด้านแม้จะเป็นปีที่มีฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหรือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสอง สอดแทรกขึ้นมาก็ตาม หลาก่อนเธออโวยูนี่มุ่งหน้าอังกฤษตรวจร่างกายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แต่ว่าโอโวยูนี่นะครับศูนย์หน้าไนจีเรียกำลังเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อตรวจร่างกายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับรายงานมาว่าอโวยูนี่และตัวแทนกำลังเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆในการย้ายจากอูนิโอนเบอร์ลินไปร่วมทัพนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยรายงานระบุว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่มีปัญหาในการคว้าตัวอโวยูนี่เพราะเป็นการยื่นข้อเสนอตามค่าฉีกยาจำนวน ยี่สิบจุดห้า ล้านยูโร หรือราว สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับอูนิโอนเบอร์ลินดังนั้นนักเตะจึงสามารถเดินทางไปยังประเทศอังกฤษได้ในทันที สำหรับอโวยูนี่คือดาวเด่นและเป็นดาวซัลโวของอูนิโอนเบอร์ลินในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยยิงไปถึง สิบห้า ประตูในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและเป็น ยี่สิบ ประตูในทุกรายการพาทีมจบอันดับที่ห้าในลีกไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึกเดเวโพคาว แต่นี่นะครับศูนย์หน้าชาวไนจีเรียถูกลิเวอร์พูลดึงมาจาก Imperial Soccer Academy เมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ไม่ได้รับโอกาสจากทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกเลยโดยถูกปล่อยยืมตัวมาโดยตลอดทั้งแฟรงก์เฟิร์ต เอ็น อี ซี มุงสตรอง แกลงส์ ไมล์ศูนย์ห้า และอูนิโอนเบอร์ลินก่อนลิเวอร์พูลขายขาดเมื่อปีที่แล้วโดยย้ายไปอยู่กับอูนิโอนเบอร์ลินถาวรและล่าสุดกำลังจะย้ายมาสู่เกาะอังกฤษอีกครั้งซึ่งเป็นทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ซาลาห์เจอบ่นใช้เวลาฟิตกล้ามมากกว่าอยู่กับเมีย โมฮาเหม็ดซาลาห์นักเตะลิเวอร์พูลถูกเปิดเผยว่าเขาทุ่มเทกับการฟิตร่างกายที่บ้านจนภรรยาบ่นว่าไม่ได้ใช้เวลาด้วยกัน ซาลาห์นะครับได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่ดูแลเรื่องร่างกายที่ดีมากๆและแทบไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหนักรบกวนตลอดในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยเดยวเตะทีมชาติอียิปต์นะครับพลาดเกมพรีเมียร์ลีกรวมกันเพียงแค่สิบนัดตลอดห้าฤดูกาลกับหงส์แดงโดยในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องไปช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอีกด้วยซาลาห์นะครับกล่าวถึงการให้ความสำคัญกับการเร่งฟิตร่างกายที่ต้องแลกกับเสียงบ่นของแม่บ้านว่า สองห้องในบ้านของเราถูกใช้เพื่อเล่นเครื่องเล่นฟิตเนสและสร้างกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันผมอยากจะบอกว่าบ้านของเราเหมือนกับโรงพยาบาลเลยภรรยาของผมก็ไม่ชอบหรอกเธอบอกกับผมว่าผมใช้เวลากับเครื่องพวกนี้มากกว่าอยู่กับเธอเสียอีก ก่อนลาแอนฟิลด์เปิดโผสิบเอ็ดแข้งที่ดีที่สุดแย่ที่สุดของลิเวอร์พูลที่ผ่านมือไมเคิลเอเวิร์ด line up ที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดหง เจอร์เก้นคล็อปนะครับเวอร์กิลฟันไดส์โมฮัมเหม็ดซาลาห์และนักเตะอีกหลายๆคน ได้รับเครดิตมากมายที่ช่วยนำลิเวอร์พูลก้าวขึ้นสู่ยุคทองในโลกลูกหนังแต่อีกคนหนึ่งที่สมควรได้รับการยกย่องมากมายเช่นเดียวกันนั่นก็คือไมเคิลเอเวิร์ด เอเวิร์ดนะครับก้าวขึ้นมารับบทบาทผู้อำนวยการกีฬาของหงส์แดงเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาดึงผู้เล่นคนสำคัญหลายคนที่มีส่วนร่วมกับการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล นอกจากความสามารถในการคว้านักเตะใหม่เข้ามาถิ่นแอนฟิลด์แล้วเอเวิร์ดยังมีความเก่งฉกาจในการขายผู้เล่นบางคนเพื่อนำเงินเข้าสู่สโมสรยกตัวอย่างเช่นฟิลิเป้คุนโยที่ขายกับบาร์เซโลนาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปอนด์ประมาณ หกพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด เม็ดเงินที่ได้จากการขายฟิลิเป้คุนโยถูกนำแปลงเปลี่ยนมาเป็นการซื้อตัวเวอร์กิลฟันไดอาริซงเบเกอร์ซึ่งนั่นว่าเป็นหนึ่งในความสุดยอดของเอ็ดเวิร์ดที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากบรรดาสาวก The Kop กระนั้นเอ็ดเวิร์ดนะครับก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ยังมีผิดพลาดได้เช่นเดียวกันโดยงานนี้เรามาดูกันหน่อยว่าผอ.กีฬาคนเก่งของลิเวอร์พูลเคยดึงนักเตะคนไหนบ้างที่สุดยอดและน่าผิดหวังที่สุดเข้าสู่รั้วแอนฟิลด์รวมทัพตัวจริงที่ดีที่สุดหากพูดถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเอ็ดเวิร์ดที่ดึงตัวมาร่วมทัพก็ต้องบอกว่าหลายคนสามารถนึกถึงชื่อได้แทบทุกคนเพราะผู้เล่นเหล่านั้นได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าจากผลงานที่สุดยอดกับพวกเขานับตั้งแต่ย้ายมาสวมเครื่องแบบหงส์แดง เริ่มต้นด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ซึ่งถูกดึงมาจากโรม่าสนนราคาค่าตัว หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเพื่อนำมาทดแทนที่ลาลิสคาริอุสในด่านชาวเยอรมันซึ่งทำผลงานได้งามหน้าในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบแปด ซึ่งแพ้เรอัลมาดริดโดยด่านชาวบราซิเลียนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโกลที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรือตอนนี้จะพูดได้ว่าระดับโลกก็คงไม่แปลกอะไร เขาทำผลงานได้คงเส้นคงวายึดตัวจริงมาตลอดส่งผลให้ลาลิสคารูสซิมงมิเร่และอีกหลายๆคนต้องกระเด็นออกจากมือหนึ่ง ในขณะที่แผงแบ็คโฟซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนของทีมกลับกลายเป็นจุดแข็งโป๊กโดยมีเจลมาติปย้ายมาเล่นแบบฟรีเอเย่นแอนดรูโรเบอร์สันราคาแปดล้านปอนด์ และเวอร์กิล ฟานไดค์ราคาแพงระดับเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ ตอนนั้นแผงกองกลางเอ็ดเวิร์ดโชกึนด้วยการเจรจาคว้าตัวจอร์จินวานเนดุมยี่สิบห้าล้านปอนด์ฟาร์มโยสี่สิบสี่ล้านปอนด์และเตโอโกอาคันโตรายี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ส่วนแนวรุกต้องยอมรับว่าเอ็ดเวิร์ดทำงานได้อย่างสุดยอดด้วยการดึงโมเมดซาลาห์มาร่วมทีมในสนราคาแค่ สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์นอกจากนี้แล้วเขายังมีส่วนช่วยในการเจรจาคว้าตัวซาดิโอมาเน่สามสิบล้านปอนด์ดิโก้โจต้าสี่สิบห้าล้านปอนด์และเมื่อเร็วนี้หลุยส์ดิอาซอีกราคาเริ่มต้น สามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ การเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมนำไปสู่ความสำเร็จมากมายของสโมสรได้แก่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เอฟเอคัพและคาราบาวคัพ สิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดจากการเสริมทัพของไมเคิลเอเวิร์ด ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์กองหลังแอนดรูโรเบอร์สันเวอร์กิลฟานไดค์เจเอลมาติปกองกลางจอร์จินโญวานเนดุมฟามินโยติเอโกอาคันโดรากองหน้าลุยดิอาร์ตซาดิโอมาเน่โมเมซาลาและดิโกโจตา สิบเอ็ดตัวจริงที่แย่ที่สุด มีดีย่อมมีแย่เป็นธรรมดาของโลกชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือลอริสคาริอุสซึ่งทำผลงานย่ำแย่จนสร้างความเสียหายให้กับทีมโดยเขาย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สองร้อยหก ล้านบาท ทางด้านแนวรับแฟนบอลหงแดงหลายคนคงลืมชื่อของเชฟฟันเดเบิร์กซึ่งดูเหมือนจะมีอนาคตที่สดใสจนถึงขั้นได้รับฉายาว่านิวฟันไดกันเลยทีเดียวแต่กลายเป็นว่าเม็ดเงิน สี่จุดสี่ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทที่จ่ายไปไม่คุ้มค่าเลยเพราะนักเตะไม่เคยได้ลงเล่นศึกพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียวจนต้องถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับเปรสตัน อีกรายก็คือเบนเดวิส หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์และโอซานคาบักที่ถูกยืมตัวและดึงมาร่วมทัพในช่วงที่ทีมประสบวิกฤตแนวรับบาดเจ็บกันยกแผงกลางซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ล้มเหลวไม่มีชิ้นดีเพราะสุดท้ายแล้วเจอร์เก้นคล็อปต้องเลือกใช้จอร์แดนแฮนเดอร์สันกับฟามินโยขยับมาเล่นในแผงกองหลังแทนสำหรับอีกคนนั่นก็คือรักนาคาวา สามจุดห้า ล้านปอนด์ สำหรับแผงกองกลางก็คือมาโกกุยิต ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ซึ่งไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เลยจนสุดท้ายโดนปล่อยให้กับ เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วยค่าตัว สิบจุดห้า ล้านปอนด์ นาบีเกต้าและอเล็กออกเล็กเชมเลนทั้งสองคนก็ถือว่าไปได้สวยตอนที่ย้ายมาร่วมทัพหงแดงแต่น่าเสียดายอาการบาดเจ็บทำให้ศักยภาพของพวกเขาดรอปลงไป และนั่นทำให้ค่าตัว ห้าสิบสองจุดแปด ล้านปอนด์และ สามสิบห้า ล้านปอนด์ตามลำดับเป็นเหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำส่วนแนวรุกทาคุมิมินามิโนะ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นนักเตะที่มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมหงแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเอฟเอคัพในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ค่อยได้รับการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอจากเจ้านายใหญ่เลือดไร้ แล้วมีใครจำชื่อโดมินิกโซเลนเก้ได้ไหมนักเตะที่ย้ายมาด้วยราคา สี่ ล้านปอนด์โดยเขาเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆในตอนนั้น แต่สุดท้ายก็จากไปอย่างเงียบๆปัจจุบันเป็นผู้เล่นของบอร์นมัธไปแล้ว ตบท้ายด้วยชดันชากิลี่ สิบสาม ล้านปอนด์เขาอาจมีส่วนสำคัญในหลายๆเกมของลิเวอร์พูลแต่เขาไม่เคยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอโดยปกติจะทำหน้าที่เป็นตัวสำรองอดทนจนสุดท้ายต้องย้ายไปเล่นกับโอลิมปิกลียงส่วนปัจจุบันเดินทางไปทำมาหารับประทานที่เมืองมะกันกับสโมสรชิคาโกฟลายส์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ